ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามและกดกระดิ่งนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้กบจะมาชวนเพื่อนๆทำ หมูหมักพริกไทยดำนะคะ กินกับตำแตง เขาอาจจะกินแบบสเต็กก็ได้นะเพื่อนๆ แต่กบจะกินกับ ตำแตงค่ะ หมูหมักเนื้อนี่คือหมูของกบนะคะ ได้มาจากอัลเบอร์สันนะคะ สองชิ้น กบจะทำหนึ่งชิ้น กบก็จะเอาส้อม ทิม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 เข้าไป อันนี้หมูหมักสไตล์ สไตล์ไทย <laughs> หมูหมักสไตล์ไทยนะคะ แต่ถ้าทำเป็นสเต็กก็จะมีอุปกรณ์มากกว่านี้นะคะ แต่ว่ากบจะเอามากินกับ ตำแตงก็ ไม่ต้อง เพิ่ม เครื่อง แบบสเต็กนะคะก็ได้เนาะ แต่ไม่เป็นไรเราก็ทำสไตล์เรา โอเค มีอะไรบ้างคะ ก็มีเบกกิ้งโซดานะคะเพื่อนๆจ๋า อันนี้สไตล์ไทยนะ ฝาเขียวน้ำมันหอยนะคะ คนอร์พริกไทยดำ เกลือนะคะ แล้วก็น้ำมันพืชนะคะเพื่อนๆ น้ำมันพืชของกบนิดเดียวนะคะ โอเค กบก็จะใส่เลยนะ อันนี้ก็กะ กบก็บอกแล้วไงว่ามันสไตล์ไทย แต่ถ้าเป็นสเต็กนะคะ มันก็เพิ่มอีกเอ่อ นมนะคะ นมนมข้นจืดนะ ให้นุ่มๆเนาะเพื่อนๆ แต่กบ ไม่ไม่เป็นไรนะ อันนี้ก็กะเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ทุกอย่างก็คือกะ กะหมด <laughs> กะเดาทั้งนั้นเลยนะคะ กบใส่น้ำมันหอย แล้วก็ ฝาเขียวคนอไปแล้วเนาะ อันนี้ก็คือเกลือนะคะเพื่อนๆ โอ้แม่จ๋า เด่นนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆ จุกของอ่า ไอไอตัวไอตัวแบบเนี้ยมันหมุนนะคะเพื่อนๆ เกลือเมื่อกี้นะ มันหลุดลงไป กบไม่แน่ใจว่ามีความมันจะเค็มหรือเปล่านะ กบจะไม่ใส่อะไรเพิ่มแล้วนะ มัน เนี่ยค่ะเพื่อนๆ หัวมัน พัง เนี่ยมันพังมันพังไปเลยนะคะเพื่อนๆ เกลือสีชมพูของกบ คิดว่าเดี๋ยวให้สามีซ่อม ไม่รู้ว่าจะซ่อมได้หรือเปล่านะ โอเค กบก็จะใส่พริกไทยนะคะ กบจะขออนุญาตใส่ขวดนี้ให้มันหมดเลย ใส่ให้เยอะๆเลยนะ พริกไทยดำ จริงๆเขาต้องใส่เยอะกว่านี้ โอเค กบก็จะขวดนี้ใส่ไปเลย ใส่เยอะๆ หอมๆ แล้วก็ ใส่น้ำมันพืชนะคะ สักช้อนหนึ่ง เบกกิ้งโซดาให้เนื้อนุ่มๆ แล้วกบจะ ใส่สองข้าง ฝั่งนี้รู้สึกว่าจะเยอะมากนะ ฝั่งนี้กบจะใส่ ไม่ใส่อะไรเยอะแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆมันเกลือมันหกลงไปนะ กบก็จะใส่ ไม่เยอะนะเพื่อนๆ แล้วก็จะขยำนะเพื่อนๆ ใส่พริกไทยยำเยอะๆหน่อยเพราะชอบนะ โอเค กบก็จะ ขออนุญาตใช้มือเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ เอาละ หอมมาก หอมพริกไทยดำ นวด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 นะคะ ถ้า ทำเป็นสเต็กเนาะ เราก็จะหมักด้วยนมนะคะ นม นม นมข้นจืดเนาะ มันก็จะได้เนื้อก็จะได้นุ่มมากขึ้น ยิ่งนวดก็ยิ่ง ทุกอย่างมันก็จะยิ่งดีนะเพื่อนๆจ๋า ต้องอร่อยแน่นอนเลยอ่ะ แหม ชมตัวเองอีกเลย ชมตัวเองตลอด เราจะใช้เวลาในการหมักสามชั่วโมงเลยนะ หรือแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะ ถ้ายิ่งหมักมันก็ยิ่งนานก็ยิ่งดีนะเพื่อนๆจ๋า มันก็ ทุกอย่างมันก็จะได้เข้า เข้า เข้ากัน โอเค กบก็จะแลบนะคะ แล้วก็ กบก็เอาแลบมาแลบนะคะ แล้วก็เข้าตู้เย็นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนที่กบย่างนะคะ ค่ะ กบตำแตงรอเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาย่างหมูกันดีกว่า หูตำแตง แซ่บมากบอกเลยนะคะ ดูจากสีน้ำส้มตำนะคะเพื่อนๆจ๋า มาค่ะเพื่อนๆจ๋าเรามาย่างหมูกันนะคะ แต่เรามาย่างกันเถอะตอนนี้กระทะของกบร้อนแล้วนะ กบจะใส่เนยลงไปนะ กบเบาเตานิดนึง สไตล์ไทยนะคะ แต่แต่ย่างเนย หมายความว่ายังไงกบไม่เข้าใจ ก็จะผสมผสานนะคะเพื่อนๆจ๋า เอาเนื้อลงไปเลย ชู ต้องอร่อยแน่นอนนะคะเพื่อนๆจ๋า เพื่อนจ๋าเพื่อนๆจ๋ามันหอมมากหอมจริงๆหอมมากๆเลยนะคะหอมทั้งเนยหอมทั้งพริกไทยดำ เขาก็จะย่างเข้าไปเรื่อยๆจริงๆเขาอะจริงๆเราต้องใช้กระทะอีกใบหนึ่งนะคะเป็นกระทะย่างนะคะแต่พอดีกบหยิบกระทะใบนี้มาเพราะว่ากบชอบกระทะใบนี้นะมันก็เลยหยิบหยิบง่ายนะคะเพื่อนๆแบบ จริงๆย่างกระทะใบไหนก็ได้นะคะแต่ถ้ากบย่างนะกบก็จะใช้กระทะอีกใบหนึ่งนะคะเพื่อนๆจ๋าแต่พอดีใบเนี้ยมันเหมือนกับเราหยิบง่ายหยิบใช้ตลอดก็เลยมาใช้ใบนี้แทนนะคะ โอ้โอ้กระทะไหล กลับกันค่ะเพื่อนๆ โอ้โอ้ โอ้ กบจะตักอันนี้ออกนะมันเลือดนะคะเพื่อนๆมันออกมาจาก เนื้อนะคะ น่ากินมาก กบจะตักอันนี้ออกนะ สุดยอดเลยจ้ะเพื่อนๆจ๋า ยิ่งโดนเนยนะเนื้อนะคะเพื่อนๆยิ่งเขาโดนเนยนะคะเพื่อนๆมันจะหอมมากเลยนะคะ มันก็จะย่างไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆจ๋า เอาฝามาปิดนะคะเพื่อนๆจ๋ากบเอาฝามาปิดให้แบบว่ามันเนื้อมันสุกให้มันร้อนอยู่ในกระทะนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเนื้อเขาชิ้นใหญ่นะคะกบก็เลยปิดฝานะคะ แต่อยากบอกว่าขนาดกบปิดฝานะเพื่อนๆยังส่งกลิ่นหอมมากนะคะกบจะให้เขาแบบแบบเกรียมๆไม่เชิงเกรียมนะคะเพราะ ให้แบบสีน้ำตาลนิดนึงนะคะเพื่อนๆ ขอเช็คเช็คเช็ค ยังนะคะ กบจะย่างไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆจ๋า กบว่าพอแล้วนะคะ สีสวยงามนะคะ แต่ฝั่งนี้ ดูเหมือนเขา จะไหม้ไปนิดนึงนะ โอเคกบปิดเตาเรานำไปหั่นทานกันได้เลยนะคะเพื่อนๆจ๋าน่ากินมากดูเดี๋ยวกบจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะหมูของกบ สีสวยมากเพื่อนๆจ๋า หมูย่างพริกไทยดำของกบนะคะไปค่ะไป โอ้ยระวังนะคะ ฉ่ำมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า ผมก็จะหั่นเอาเนี่ยออกไปก่อน อืม น่ากินมาก มีความฉ่ำขอโทษนะคะเขียงไหล อืม น่ากินมากเลยนะคะเพื่อนๆ กินกับตำแตงนี่มันสุดยอดจริงๆ ดูแลดูจะสุกไปด้วยนะเนี่ย สามีกบว่ามันแข็งแน่นอน แต่ว่ามันไม่แข็งหรอก เราเราไอ ใส่เบกกิ้งโซดาไปด้วย กำลังร้อนๆเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ น่ากินมากเพื่อนๆจ๋า กินกับตำแตงนี่มันเข้ากันได้ดีมากเลยนะ โอเค ชิ้นนี้กบก็จะ ทำแบบนี้นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะเพื่อนๆจ๋า เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเพื่อนๆ หมูย่างพริกไทยดำของกบนะคะ ก็มาทานคู่กับตำแตงนะคะเพื่อนๆ นี่ก็คือตำแตงของกบนะคะ น่ากินมากเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคค่ะเพื่อนๆมาทานด้วยกันกับกบนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของกบนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกเม้นต์ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันนะคะ ขอบคุณมิตรภาพดีๆที่มีให้กบเสมอทุกวันทุกคลิปนะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ กบไปแล้ว รักเพื่อนๆนะคะ นะ